สวัสดีนะคะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ ก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ ตามสะดวกสวดมนต์ร่วมกันบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ก็เป็นภารกิจให้ลงคลิปนะคะ ต้องขออนุญาตเพื่อนๆด้วยค่ะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวาคาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าน้อมน้อมพระสงฆ์ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุพพาคานามาการังกโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง บทโอวาทปาติโมกขคาถานะคะ หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาถาโยภนามาเส สัพพะปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทะปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปตีติฆา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยอดเยี่ยม นะหิปัพพชิโตปรูปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย สมโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปฆาโตการไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อธิจิตเตจะอโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สาธุค่ะ แผ่เมตตากันนะคะ ท่านธรรมยังอุทิสนาทิฐานาคาทายโยพนามาเส อิมินาปุญญกรรมเมนาด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปชายาคุณุตระอุปชานผู้เลิศคุณ อาจาริยุปกาลาจาและอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกาทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชาสุนจันและราชา คุณาวันตานาราปิจาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พัมมามาลาจะอินทาจาพมมาและอินทราช โลกาปาลาจะเทวตาทั้งถวยเทพและโลกบาล ยาโมมิตามนุสสาจายมราชมนุษย์มิตร มัชตาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้จ้องผานสัพเพสัตตาสุขีโหนตุขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเมบุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทางเทนตุให้สุขสามอย่างล้น ขิปปังปาเปทาโวมาตังให้รู้ถึงนิพพานพัน อิมินาปุญญกรรมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนาจาและอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหังสุลาเพเจวะเราพันได้ซึ่งการตัด ตันหูปาทานะเฉทานางตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหีนาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานะโตมามังกว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพทาเยวะมาลายสิ้นจากสันดานยะถาชาโตภเวภเวทุกๆภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญามีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโควิริยมหีนาพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาลาลาพันตุโนกาสร้างโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุนจะวิริเยสุเมเป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปะวโรนาโถพระพุทธผู้บวรนาถธัมโมนาโทวรุตตโมพระธรรมที่พึ่งอุดม นาโถปัจเจกาพุทโธจาพระปัจเจกาพุทธสม สังโฆนาโถตโรมะมังทบพระสงฆ์ที่พึ่งทั้งผอง เตโสตมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้น มาโลกาสร้างละพันตุมาขอหมู่มารอย่าได้ช่องทาสาปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโลกาสร้างละพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน สาธุสาธุนะคะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อภยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ขอคำมาพระรัตนตรัยค่ะ วันทามิพุทธังสัพพะเมโทสังคมัทเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพะเมโทสังคมัทเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพะเมโทสังคมัทเมพันเต วันทามิอาราเมพัทธสีมายังโพธิรุขังเจติยังสัพพะเมโทสังคมัทเมพันเต วันทามิภควาโลกนาทังอติตังเมโทสังอนาคตังเมโทสังปัจจุปันนังเมโทสังคมัทเมพันเต สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ขอท่านโปรดอดโทษทั้งปวงให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระอาราม พระทักษิมา ต้นโพ พระเจดีย์ ขอท่านโปรดอดโทษทั้งปวงให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของโลก ขอท่านโปรดยกโทษทั้งในอดีต อนาคต ปัจจุบัน ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ดีแล้วดีแล้วข้าพเจ้าขออนุโมทนา สาธุ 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 อนุโมทามิค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ